ต่างศาสนาแต่ชอบฟังอาจารย์ อาจารย์คิดว่าแต่ละศาสนาเหมือนกันไหมคะ ก็มีความแตกต่าง อย่างศาสนาพุทธเนี่ยมีสี่ในโลกเนี่ยจะมีความคำสอนหรือความเชื่ออยู่สี่เรื่อง หนึ่ง กามุปาทาน สองศีลปตุปาทานสามทิฏฐุปาทานสี่อัตตวาทุปาทาน มันจะมีอุปทานอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องอยู่สี่เรื่องในโลกนี้ บางศาสนาก็บัญญัติเรื่องกามุปาทาน รู้เรื่องอย่างกามอย่างเดียว แต่ไม่รู้สามเรื่องหลัง บางศาสนาก็รู้เรื่องศีลปกามุปารู้เรื่องกามุปาทาน รู้เรื่องศีลปตุปาทาน คือเรื่องของศีลน่ะ สอนให้คนรักษาศีลตลอด แต่ไม่เข้าใจในอีกสองตัวที่เหลือ บางศาสนาเนี่ยเข้าใจกามุปาทานคือสอนเรื่องกาม กามพยาบาทเบียดเบียนเป็นอย่างนี้นะ การอยากได้อยากมีอยากเป็นเป็นแบบนี้นะ แล้วก็สอนเรื่องศีลว่าเราต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นด้วยศีลอย่างนี้นะ แล้วก็สอนคนอื่นด้วยอะไร ทิฏฐุปาทาน ความเห็น ความเห็นเป็นแบบนี้คืออะไร ความเห็นก็เช่นว่า โลกเกิดแล้วศูนย์ มนุษย์เกิดมาแล้วตาย ตายแล้วเกิดใหม่ เวียนวน หรือเกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิดใหม่ เกิดเสร็จปุ๊บอนันตกาลไม่มีวันตายอีก เป็นความเชื่อว่ามีพระเจ้าดลบันดาล มีพรหมบันดาล มีเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาล นี่เรียกว่าทิฏฐุปาทานคือความเห็นในโลกนี้ มันมีความเห็นเต็มไปหมดอะแต่ละคนแต่ละคนแต่ละศาสนาก็มีความเห็น ในโลกนี้ทุกๆศาสนาจะสอนสามตัวนี้ จะขาดตัวเดียวคืออัตวาทุปาทาน เห็นว่าตัวตนนี้ไม่ใช่ตัวตนของตน ทุกศาสนาจะสอนมันก็หมด กายนี้คือของฉัน ชีวิตนี้คือของฉัน สามีภรรยาฉัน บ้านรถฉัน ทีวีฉัน โทรทัศน์ฉัน พัดลมฉัน ลูกฉัน ทุกศาสนาจะสอนในความเป็นตัวเป็นตนทั้งหมด แต่มีพุทธศาสนา ศาสนาเดียวเท่านั้น ที่สอนอัตวาทุปาทาน สอนว่าไม่มีอะไรเลยทุกอย่างในโลกธาตุนี้ที่เป็นตัวตนจริงของเรา แม้แต่ตัวเราเองที่เราคิดว่าเป็นของเราก็ไม่ใช่ ไม่มีเลย มีพุทธศาสนาเดียวเท่านั้นที่สอนเป็นคนเดียวในโลกที่สอนคือสัมมาสัมพุทธะ ไม่มีศาสนาในโลกสอนเลย ดังนั้นศาสนาแต่ละศาสนาสอนเหมือนกันไหมสามอย่างแรกเหมือนกันหมดเลย ไม่แตกต่างกันเลย เหมือนกัน แม้แต่สัมมาสัมพุทธะก็สอนในสามอย่างนี้ เพราะในโลกเขาก็สอนกันอยู่แล้ว แต่ถ้าในโลกเนี่ยมีสี่อย่างนี้ครบเลย ไม่จำเป็นต้องมีสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้นในโลกนี้ก็ได้ แต่เพราะในโลกเนี่ยขาดตัวสุดท้ายคืออัตวาทุปาทาน การสอนว่าไม่มีตัวตนจริงเนี่ยไม่มีอยู่ในโลก จึงจำเป็นต้องมีสัมมาสัมพุทธะอุบัติขึ้นในโลกนี้ เพื่อมาแก้ไขความเห็นผิดคนในโลกว่าทุกอย่างเป็นของเรา นั่นแหละ จึงมีความแตกต่างอยู่แค่ตัวเดียว ตัวเดียวเลย พระพุทธเจ้าจึงตรัสรู้สอนอริยสัจสี่และสอนวิธีการเดินออกจากความทุกข์ให้เห็นได้ว่าไม่มีอะไรเป็นตัวตนจริงของเราด้วยอริยมรรคมีองค์แปดย่อเหลือสามคือ ศีลสมาธิปัญญา ย่อเหลือสองคือสมถะคือความสงบวิปัสสนาคือการรู้เห็นตามความเป็นจริง ย่อเหลือหนึ่งคือการเจริญอานาปานสติ คือการรู้ลมหายใจเข้าออก มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมในลมนี้ แล้วพิจารณาให้แยบคายเห็นปฏิจจสมุปบาท เห็นการสายเกิดสายดับ เห็นอริยสัจสี่เห็นสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตใจในธรรมธรรมในธรรมหรือกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนา ต้องเห็นสี่ตัวนี้ให้ได้ โดยอาศัยลมหายใจคืออานาปานสติ แล้วมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นเงื่อนต้นเงื่อนปลายให้เราเดินออกจากความทุกข์ทั้งปวงได้ นี่นะศาสนาแตกต่างกันได้ แต่ไม่จำเป็นต้องแตกแยก เรายอมรับกันและกันในเรื่องมุมมองที่ดี มุมมองที่ไม่ดีเราก็ปัดออกไป มุมมองที่ไม่เห็นด้วยกับกันก็วางไว้ก่อน เรามาคุยกันเฉพาะอะไร เฉพาะในมุมมองที่เข้ากันได้ เห็นไหมคนต่างศาสนายังเห็นด้วยกับเราเลยยังเห็นด้วยกับอาจารย์เลย นับภาษาอะไร วันนั้นเราเจอใครนะที่รัฐสภา พิธีกรคนหนึ่งชื่ออะไรว่าจำไม่ได้ คุณดำรงพุทธาน วันนั้นอาจารย์คุณเจอคุณดำรงพุทธานอาจารย์ไปออกรายการของรัฐสภา แล้วก็อาจารย์เคยไปบรรยายรัฐสภาครั้งหนึ่งแล้วก็ไปออกรายการที่อาคารรัฐสภาครั้งหนึ่ง ของรัฐสภาเองเลยนะช่องอะไรไม่รู้ช่องรัฐสภา เสร็จแล้วปุ๊บก็ เจอคุณดำรงพุทธานพอดีกำลังขับรถออกไปแล้วอาจารย์ขับรถเข้ามาพอดีเขาก็ออกไปแล้วนะเขาก็ถอยลงกลับมาแล้วก็มาจอดมาลงมาหาอาจารย์ ผมชอบอาจารย์สอนมากผมชอบแนวความคิดอาจารย์มากขนาดผมเป็นอิสลามผมยังชอบเลยมันตรงใจมากเลยมันดีจริงๆมันช่วยทำให้คนไม่งมงายไม่ไร้สาระซึ่งมันตรงกับหลักคำสอนของเขาใช่ไหมคือไม่งมงาย อย่างเงี้ย เขาบอกว่าแบบอยากจะคุยมากๆเลยวันหลังจะชวนไปออกรายการนะอยากทำรายการร่วมกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยอะไรที่เขาเห็นด้วยอ่ะเราก็มาร่วมกันได้ไงร่วมมือกันในการสอนคุณธรรมจริยธรรมในโลกแต่อะไรที่เรายังมีข้อแตกต่างกันอยู่ทำอะไรวางไว้ก่อนเราไม่จำเป็นต้องเอามาคุยกันในเรื่องที่มันแตกแยกก็ได้เราไม่ความเห็นไม่ตรงกันก็วางไว้เราเอามาคุยในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมดีกว่าไหม เราดูนะขนาดคนต่างศาสนาคนต่างศาสนาเขายังเข้าใจอาจารย์เลยอ่ะแต่คนในศาสนาเดียวกันกับโจมตีอาจารย์จะเป็นจะตาย แปลกไหมคนในพุทธศาสนากันเองโจมตีกันด่ากันเกลียดกันชังกันอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันฟ้องร้องกัน จะเป็นจะตายไม่มีความเมตตาแต่ศาสนาพุทธนี่สอนเรื่องความเมตตาเป็นตัวตั้งเลยนะแต่กลับไม่มีความเมตตาสงสารต่อกันเลย แต่กลับกลายเป็นคนนอกศาสนาอาจารย์ชมเชยในมุสลิมด้วยซ้ำเนี่ยคุณพุทธาเนี่ยและอาจารย์ไม่ใช่มีคนเดียวนะมีอีกหลายหลายคน วันนั้นอาจารย์เจอผู้นำศาสนาที่ภาคใต้คนที่ภาคใต้เลยเดินทางขึ้นมาประเทศไทยมาประชุมอาจารย์เจอที่สนามบินดอนเมือง คุมผ้ามาอย่างดีเลยเขาเรียกคุมอะไรที่เป็นอิสลามอ่ะพูดมาเลยคุมมา แล้วก็เดินมาคุยกับอาจารย์เนี่ยผมมีโครงการอย่างนี้ผมชอบอาจารย์มากเลยผมชอบมากเลยในการคุยแบบนี้เราน่าแลกเปลี่ยนในมุมมองศาสนากันมากเลยอาจารย์บอกเดี๋ยวเขาจะจัดเวทีเสวนานะอยากจะเชิญอาจารย์ไปร่วมเสวนาศาสนากับเขาด้วย เนี่ยดูดิคนต่างศาสนิกอะคนต่างศาสนาแต่กลับเห็นประโยชน์ที่เรากำลังทำร่วมกันอยู่ว่าเฮ้ยเรามีโอกาสในการเผยแผ่พระสัทธรรมของแต่ละศาสนาเพื่อให้คนเป็นคนดีไม่จำเป็นต้องเฉพาะเจาะจงว่าต้องศาสนาฉันต้องศาสนาเธอแต่ถ้ามีคุณงามความดีร่วมกันเอามาสอนกันแล้วให้คนฟังเขาตัดสินใจเองว่าเขาจะเลือกเชื่ออะไรเขาจะเลือกเห็นอะไรเขาจะเลือกปฏิบัติอะไรให้เขาเลือกด้วยตัวเขาเองไม่ต้องไปยัดเยียดให้เขา แต่คนไทยพุทธเรายัดเยียดกันไม่ได้นะเธอต้องศึกษาตามนี้นะเธอต้องเอาตามนี้นะเธอต้องถ้าไม่ใช่แบบนี้คือผิด เห็นไหมมันก็เลยเกิดอะไรเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เป็นประจำเนี่ยแล้วพอเวลาคนอื่นนอกศาสนามองเข้ามามันดูทุเรศทุลังไหมคนในศาสนาพุทธกันเองทะเลาะกันเองตีกันเองตบตีกันเองแต่คนศาสนิกอื่นกลับมองเห็นคนบางคนในศาสนาทำประโยชน์เนี่ยมันตลกไหมคนศาสนาอื่นพยายามจับมือร่วมมือกันในการเผยแผ่พระ คำสอนของศาสนาเขา แต่คนในศาสนาเรากลับกลายเป็นผลักดันคนศาสนาตัวเองออกไปกูไม่อยู่ดีกว่ามีแต่ความแตกแยกมีแต่ความแตกร้าวจะอยู่ทำไมกูย้ายศาสนาดีกว่าศาสนาอื่นมีเหตุผลกว่าแต่เยอะศาสนาอื่นไม่ทะเลาะกันเข้ามาแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจเลยเป็นผู้ศาสนาทำไมมันอยู่แล้วมันอึดอัดจังเลยวะมีการเปิดไปช่องไหนก็ทะเลาะกันอีกแล้วไปตรงนี้มันก็เถียงกันอีกแล้วว่าไอ้นี่ผิดไอ้นี่ถูก เฮ้ยมันอยู่กันแบบนี้แล้วมันจะมีความสุขยังไงศึกษาธรรมะมันต้องเป็นการศึกษาเพื่อเกิดความสุขในปัจจุบันมันต้องเป็นความชุ่มฉ่ำเย็นใจมันต้องเป็นความเบิกบานในใจแต่ทุกวันนี้กลับกลายเป็นความอาฆาตพยาบาทเป็นความเดือดเนื้อร้อนใจเป็นความแบบทุรนทุรายจะเอาชนะกันให้ได้ ไหนอะธรรมะพระเจ้าเป็นความชุ่มเย็นไม่เห็นมีเลย แปลกไหมแปลกมากบางคนบอกว่าเนี่ยไงอาจารย์เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีไปด่าทอต่อว่าคนอื่นเขาทำให้เขาเนี่ยเกิดความทุกข์ ใครเป็นความทุกข์อาจารย์เดินเข้าโรงเรียนเด็กกรีดการ์ดวิทย์ไว้กับตู้หูโอ้โหขอมาถ่ายรูปไหนความที่มันเดือดเนื้อร้อนใจถ้าเดือดเนื้อร้อนใจคนต้องเดินหนีออกจากอาจารย์สิแต่ทำไมอาจารย์กลับด่าคนคนกลับวิ่งมาให้อาจารย์ด่าเต็มไปหมดมันเดือดเนื้อร้อนใจตรงไหนวะมีแต่พวกมันนั่นแหละเดือดเนื้อร้อนใจเพราะอะไรมันไม่เห็นด้วยกับอาจารย์เด็กเนี่ยวิ่งเข้ามาหาอาจารย์วันนั้นจะไปบรรยายทำที่ไหนไม่รู้เด็กน่าจะประมาณแค่ 6-7 ขวบอ่ะเดินเข้ามาหาอาจารย์ถ่ายรูปแล้วมันแหงนหน้าหาอาจารย์แล้วมาถามอาจารย์อาจารย์เบียร์อาจารย์ก็ถามไปถามว่าไงอาจารย์รักผมไหมครับมันตั้งคำถามแบบนี้กับอาจารย์อาจารย์รักผมไหมครับอาจารย์ก็บอกเออรักตั้งใจเรียนเยอะๆนะแล้วแม่มันก็ลากเด็กออกไป อย่างนี้เห็นป่ะถ้ามันเป็น มันธรรมะที่อาจารย์สอนมันเป็นความเดือดเนื้อร้อนใจเด็กทำไมมันเย็นใจอ่ะเด็กนี่มันเย็นใจยิ่งกว่าผู้ใหญ่และอย่ามาพูดนะว่าเด็กไม่มีวุฒิภาวะเด็กเนี่ยมันใสสะอาดมันรู้ด้วยซ้ำว่าอะไรที่ทำให้มันเกิดความเดือดร้อนใจมันจะเดินหนีอะไรที่มันทำให้เกิดความชุ่มเย็นมันจะเดินเข้าหา ถูกต้องป่ะเพราะมันใสเด็ก6 ขวบ7 ขวบมันไม่รู้เรื่องธรรมะหรอกแต่มันเห็นว่าอาจารย์ตลกไงมันเห็นว่าอาจารย์อ่ะเวลาเจอเด็กอย่างเงี้ยโอบกอดเด็กอย่างเงี้ยแล้วมันเห็นเด็กมาวิดว้ายอาจารย์มาเห็นมาเด็กมาขอถ่ายรูปอาจารย์มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้น่าปลอดภัยเนาะหน้าแบบน่าเข้าหาน่าพูดคุยด้วยรู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกปลอดภัย แต่กับผู้ใหญ่บางคนอยู่ด้วยใกล้ๆแล้วรู้สึกอันตรายมากเลยอะแม้แต่อาจารย์ไม่ได้เป็นเด็กนะแต่กูยืนใกล้มึงกูรู้สึกหวาดระแวงตลอดเวลาทั้งๆที่เป็นคนรู้ธรรมะด้วยนะ แปลกไหมแปลกมากเลยรู้ธรรมะทุกอย่างเลยแต่กูอยู่กับมึงกูฟังมึงพูดแล้วกูรู้สึกหวาดระแวงตลอดเวลามึงจะฟ้องร้องกูตอนไหนวะเนี่ย มึงจะเกลียดชังจะเอาคดีมายัดเยียดให้กูตอนไหนวะเนี่ยระแวงตลอดเวลาทุกวันนี้ก็ยังระแวงอยู่นี่นะไม่รู้มันจะเกิดอะไรเกิดเหตุเพศภัยขึ้นตอนไหนเห็นป่ะเพราะอะไรมันไม่มีธรรมะที่ชโลมจิตใจใครได้เลยแม้แต่ชโลมจิตใจตัวเองก็ยังทำไม่ได้เห็นไหมดังนั้นหน้าที่เราทุกคนคืออะไรเอาธรรมะนี้ไปชโลมจิตใจตัวเองไม่ต้องไปชโลมใครชโลมใจตัวเองคนแรก